เปิดกรุของรัก การที่เปิดกรุจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่กวาง
เออ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียล วันนี้เราจะมาเปิด เอ่อเราจะมาเปิดกรุของรักของแพทณปภากัน อันนี้เป็นของรักแพมเพิร์สของเรซซิ่งที่แพทรักมากและไม่เคยได้ทิ้งเลยค่ะ
เออ
ซึ่งไม่ทำ อันนี้ไม่ควรทำ แต่ที่เขาจะทำกันคือรองเท้า รองเท้ากระเป๋า
อืม
รถหรู
อืม
รถหรูอะรถหรูอะไรอย่างเงี้ย พี่กวางมีเปิดกรุไหม
ค่ะ ไม่มี
งั้นแพทคิดคอนเทนต์ให้
เออ
นี่สารแหน่คิดไปคิดคอนเทนต์เขา อย่างพี่กวางเนี่ยแพทสืบรู้มาว่าพี่กวางเป็นคนเก็บผลงานของตัวเองทุกชิ้น
อืม
ถ้าอย่างนั้นวันนี้แพทจะเอาใจแฟนคลับของพี่กวางโดยการขออนุญาตเปิดกรุของรักผลงานของพี่กวางค่ะ
เออ <laughs> นี่มาเลย
นี่
อ่า
นี่คือของรักที่ย้อนยุคกลับไปนานเป็นสิบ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 ปีเลยใช่ไหมครับ
อื ม ค่ะเออ <laughs> จริงๆต้องบอกว่าพี่กวางไม่รู้หรอกนะว่าเขามีเปิดกุอะไรคุณอาก็ไม่รู้ว่าแต่ว่าคงเคยไลฟ์แล้วก็เอารูปมาโชว์แฟนคลับเหมือน
อืม
อ่า
กันแต่ว่าไม่ได้ทำเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคลิปอะไรนะคะ
เออ เออ
เออกวางเป็นคนที่ชอบสะสม ข่าวของตัวเองกับรูปภาพของตัวเองมาตั้งแต่ จริงๆชอบเก็บรูปตั้งแต่เด็กๆยังไม่ได้เป็นดาราเลย เพราะว่าคุณพ่อบอกว่า
อืม
เราเก็บไว้ในอนาคตเราจะรู้สึกว่าเราได้กลับมาดูอดีตของเราได้ก็เลยเป็นคนชอบถ่ายรูป
อืม
พอมาเป็นดาราไม่คิดว่าจะอยู่นานคิดว่าจะเป็นแค่ปีสองปีตอนเล่นคู่กรรม
อืม
อืม
แล้วก็เลิกเพราะเซ็นสัญญาช่องเจ็ดสองปีตอนนั้น
อืม
ก็ก็เลยเก็บทุกข่าวน้องแพททุกข่าวทุกอย่าง แม้กระทั่งการ์ตูนที่เขาวาดเราหรืออะไรทุกอย่างเพราะเราคิดว่าเราเก็บไว้ให้หลานดูตอนเป็นยายไง
โอ้โห
ทุกอันจริงๆเพราะ
อ่า
อันไหน
ฉะนั้นเนี่ย
เนี่ยเรา
ตั้ง
มาดูบ้างอ่ะ
เราเราลองทำคอนเทนต์เลยสมมติว่านี่คือกล้อง
เอาเหรอ
อ่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลค่ะ
อ่ะ โซเชียลด้วยเหรอ โซเชียลด้วยเหรอ
ได้กว่าเราทำได้เราทำได้หมดเลยเพราะเราเป็นยูทูบเบอร์
โอเค
เออ
อันนี้ค่ะกล้องค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลค่ะ
เออ
โอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆสาวโซเชียลเลย
เออ
กวางนะคะ
น่ารักอ่ะ
กวางกมลชนกเขมโยธินนะคะก็ YouTube กวางกมลชนก Official นะคะวันนี้กวางก็อยากจะมาเปิดกลุ่มของรักของห่วงของกวางนะคะซึ่งก็คือข่าวเก่าๆที่กวางเก็บมาตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆดูนะคะว่ามันเก่าจริงๆนะคะเพราะว่าอันนี้ก่อนที่จะเล่นละครอีก
อ่า
ก่อนที่จะเล่นคู่กรรมนั่นก็คือเล่นเล่นหนังแล้วเป็นแบบเชียร์ลีดเดอร์ธรรมศาสตร์แล้วก็เป็นถ่ายโฆษณาแล้วก็ไปร้องเพลงแบบเด็กๆอะค่ะ
อ๋อ เหรอ
ร้องเพลงแบบแบบเรียนอยู่ อยู่ราชินีอะค่ะแล้วก็ร้องเพลงออกเทปแบบเด็กๆอะค่ะ
อ่า โอเค
ไม่ได้ไม่ได้เป็นพาณิชย์อะไรมากมายแล้วก็หลังจากนั้นคนก็มาชวนกวางไปถ่ายแบบไวกิกุน่ารักหวานแหววต่างๆนานาซึ่งเดี๋ยวนี้หนังสือเจ๊งไปหมดแล้วนะคะ
อืม <laughs>
นะคะอันนี้บงกฎนะคะก็เจ๊งไปแล้วค่ะเห็นไหมคะว่ามันสามารถย้อนกลับไปสู่อดีตของเราได้
โอ้โห
นะคะอันนี้เดี๋ยวกวางจะให้ดูค่ะนี่ค่ะวัยหวานกุ๊กกิ๊กน่ารักค่ะกับพี่จอนนี่แอนโทเน่พี่ส้มโอเพนพิสุทธิ์พี่กบอนุสลานี่ยุคนั้นก็เลยรู้อายุกันหมดเลย <laughs> นะคะอันนี้สมัยเป็นเชียร์ลีดเดอร์ธรรมศาสตร์ค่ะก็ยังไม่ได้เป็นดาราเลยมายังยังไม่หมดเท่านี้ค่ะอย่าเพิ่งค่ะ
เยอะมากเนี่ยฮะ
น้องแพทค่ะนี่ค่ะปกหนังสือมาเล่นหนังแล้ว ภาพยนตร์บันเทิงดาราภาพยนตร์หลายๆคนน่าจะรู้จัก
โอ้โฮเยอะ
รู้จักค่ะ
นะคะอ่ะทางนี้
โอ้เก็บได้ดีมากสียังดีอยู่
พี่กวางขอ
ใช
เลย
ค่ะแล้วก็นี่น้ำฝนค่ะน้องสาว
่
อา
ที่ไปอยู่อเมริกาแล้วตอนนี้
อ่
รู้จักไหม
สาว ส
า
คะหนังสือสาวสวย <laughs> แป๊ดสาวสวยค่ะโอ้โหอย่าให้อย่าให้ยูทูบเบอร์คนนี้
<laughs>
present นะคะมันยาวค่ะ
โอ้ยูทูบเบอร์
อันนี้มือใหม่นะคะ
เพื่อนๆสาวโซเชียลต้องตั้งใจฟังเลย
สาวโซเชียลตั้งใจฟังนะคะอันนี้พอมาเล่นละครแล้วอันนี้ก็ไปฝนต้นหนาวเห็นไหมคะก็จะมีน้องต่อมรัชนีกรพี่เหมียวต๊อกแต๊กในยุคนั้น
อะฮะ เดี๋ยวนิดหนึ่งครับ
ไหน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 
ทีวีพูลโลโก้อันนั้นอาเป็นคนออกแบบเหรอครับ?
อ้าตบมือตบมือ
อ่า จริงเหรอคะคุณอา
ใช่ครับ
โอ้ยงั้นเดี๋ยวต้องดูอันนี้ค่ะคุณอาเดี๋ยวนะคะและอั
อ๋อ
<chuckles>
นนี้ล่ะคะรายการอะไรคะ
อ่าสี่ทุ่มสแควร์
นี่
อ่าอันนี้ก็คือรายการสี่ทุ่มสแควร์ตอนนั้น
ว้าวอะฮะ
กวางก็ดีใจมากกวางก็ต้องเก็บไว้นะคะเห็นไหมว่ามันเล่าอดีตได้
ครับ ใช่ถูก
นะคะเดี๋ยวนะคะ
ครับ
คุณอาค่ะและเนี่ยค่ะ
โอ้ตายแล้ว ยูทูบเบอร์เยอะโอ้เอาตายแล้ว
เออหลับกันหมดยังคะ นี่เป็นปกหนังสือเรียน
<laughs>
ฮะ
ใช่
โอ้
<laughs> นี่แม้แต่หนังสือเรียนนะครับ
ความเป็นอังศุมาลินเนาะ
อา โอเค
ได้ไปขึ้นปกหนังสือเรียนน่ะ
ขออนุญาตพิมพ์คอมเมนต์ในใต้คอมเมนต์ของยูทูบเบอร์
อืม ว่า
เมื่อไหร่หมดค่ะพี่กวาง
เออพอดีเก็บเก็บ เออพอดีพี่เก็บมานานมากนะคะน้องคือน้องคิดดูนะคะว่าสามสิบปีเพราะ
พิมพ์
เออ
ฉะนั้นเนี่ยเออมันจะทำได้หลายครั้งนะโปรดติดตามคราวหน้านะคะ
อ่า
จ้ะ เออ เออ นี่เห็นไหมครับ
มีอี พี ต่อไป
อี พี ต่อไปนะคะอย่าลืมติดตาม
โอเค
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ยังหวานไหมกับคุณน็อต รุตติของเรา
ก็เหมือนเดิมค่ะคุณอา
อื
เหมือน
ก็แสดงว่า
ม
เดิม
หวาน
ก็หวานนะไม่รู้สิ <laughs> น่าจะหวานบางคนอื่นก็ว่าบอกว่าหวานคือ
ยังไงหวานยังไงคะ
ก็อย่างเมื่อกี้ในห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยน้องที่ทำผมก็บอกพี่กวางพูดเพราะ พี่กวางก็บอกเอาพี่พูดธรรมดาปกติพูดโทรศัพท์กับพี่น็อตนะคะพี่น็อตขารับลูกหรือยังคะน้องเนยถึงบ้านถึงตรงไหนแล้วคะลูกอะไรก็คุยอย่างนี้เขาก็บอกโอ้พี่กวางพูดเพราะจังเลย
อืม
ก็ไม่รู้ว่าอันนี้คือหวานไหมแต่ว่าเราจะคุยกันอย่างนี้ตลอดทุกวันนี้ก่อนนอนเนี่ยก็จะหอมแก้มกัน
หวาน
ไอ้หยา
ก่อน
เหรอ
คุณพี่น็อตเดินง่วงเมื่อคืนกวางพี่ง่วงแล้ว good night นะฝันดีแล้วก็หอมอ่ะค่ะ
เหรอ
good night พี่น็อตน่าหลับฝันดีนะคะ
ทุกคืนไหมคะ
ทุกคืน
ถ้ามันไม่มีสักคืนที่ไม่เป็นอย่างนั้น
ต่างจังหวัด
จะ อา
ไปต่างจังหวัดก็โทร่ศัพท์
อ๋อ มาอยู่ด้วยกันมันก็หอมกันไม่ได้อยู่แล้วเอานะฮะ
ต่างประ หอมไม่ได้ก็
ก็ก็ใช่ไง
จุ๊บจุ๊บ
นี่ป่าจะ
good night จุ๊บจุ๊บ
เอาเหรอ
อยู่ต่างประเทศก็
เออ
FaceTime ได้เห็นแล้วลูกด้วยไม่ใช่แค่เราสองคนคืออ่ะน้องเน็ตน้องเนย
เออ
good night กันทุกคนทุกคน good night กันหมดหอมกันหมดอีพี่ก็หอมน้องนะพี่ชายอ่ะ
อื
อ่า
หอมน้องสาว
ม
เขาจะได้ไม่เขินน้องเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าพี่เป็นคนอื่น
ไม่ไม่รู้สึกเลยค่ะ
เนาะพี่กวางมัน
ทุกวันนี้เรายังนอนกันสี่คน
ฮะ
จริงเหรอ
จริงค่ะคุณอา
<laughs>